นี้เราเอาหัวข่าวหนังสือพิมพ์เรื่องใหญ่ๆที่วางพาด ที่วางแผงเช้าวันเสาร์ ปรากฏว่ายังเป็นเรื่องเดียวกันกับเรื่องศาลรัฐธรรมนูญ รับพิจารณาเรื่องของนายก แล้วก็มติ5-4ให้ เศรษฐา ไม่ต้องหยุดพัก ทำงานต่อไป แสดงให้เห็นว่าเรื่องนี้มันประชาชนสนใจเพราะมันเป็นเรื่องที่จะเปลี่ยนตัวรัฐบาล วันนี้เดี๋ยวเรามีคลิปพิเศษ นะครับที่จะให้ท่านฟัง ในการวิเคราะห์ข่าว มีนักข่าวเอานี่ผมพูดตรงๆเลย นักข่าวสายก้าวไกลด้วยเขาไม่ได้โปรพรรคเพื่อไทยนะ แต่เขามองสถานการณ์ แล้ว จากสภาพสามก๊กทางการเมืองนี่ เขาบอกว่ายังไงก็ทำอะไรเศรษฐาไม่ได้ เพียงแต่ว่าข่าววันนี้ มันพยายามจะปั่น ดังนั้นกระแสข่าวก็ต้องออกมาโดยเฉพาะการปั่นว่าอุ๊งอิ๊งจะเป็นนายกแทนเศรษฐานี่ไงปัญหามันอยู่ตรงนี้ลงข่าวอย่างนี้แนวนี้หมดเลยครับ เอาข่าวการเมืองก่อนเลย ข่าวมติชนครับ อิงมั่นใจเศรษฐาแจงศาลได้ไม่พร้อมนั่งนายกเห็นไหมครับ ควงพ่อทัวร์โคราช วันนี้ร่วมดินเนอร์แกนนำเพื่อไทย ถ้าอ่านข่าวอย่างนี้ท่านจะเห็นว่า ข่าววันนี้มันสร้างกระแส ว่าเศรษฐาจะไป ดังนั้น เขาก็ต้องไปถามอุ๊งอิ๊งอุ๊งอิ๊งก็ต้องตอบว่า ไม่พร้อมจะเป็น ให้ท่านเป็นเพราะอะไร เพราะตอนที่เศรษฐาเป็นเดือนแรก2 เดือนแรก มันก็ปั่นข่าวแล้ว หลายช่องโดยเฉพาะเนชั่น ปั่นข่าวว่าพออุ๊งอิ๊งเป็นหัวหน้าพรรคปั๊บมันขึ้นสโลแกนเลยวิเคราะห์อยู่ทุกวัน อิงมาเศรษฐาไป ผมบอกอะไรวะเขาเพิ่งมาเป็นนายก2 เดือนจะเปลี่ยนตัวนายกได้ยังไง คุณวิเคราะห์ข่าวอะไรว่าปั่นกระแสกันขนาดนี้นี่ผมว่าไปหลายรอบแล้วนะจำได้นะครับ ผมเอาตัวบุคคลเลยมาพูด เอาตัวไอ้คนที่พูดจับมาลากตบเลยบอกเฮ้ยมัน ผมไม่ได้รังเกียจไม่ใช่มาปกป้องอุ๊งอิ๊งหรือเศรษฐา แต่เศรษฐาเพิ่งเป็นนายกได้2 เดือน อุ๊งอิ๊งเขาขึ้นหัวหน้าพรรคคุณจะมาบอกว่าอุ๊งอิ๊งขึ้นหัวหน้าพรรคเนี่ยแสดงว่าจะเปลี่ยนตัวเศรษฐาแล้ว ใครเขาจะ ก้านสมองสั้นขนาดนั้น ทำอย่างนั้นมันก็เจ๊งก็เจ๊งสิครับประเทศชาติ ดังนั้นวันนี้ มันยังตามเรื่องนี้อยู่ เรื่องนี้มันตามมาตั้งแต่ก่อนตั้งเศรษฐาแล้วไอ้กูเลอะทั้งหลายที่บอกว่า อุ๊งอิ๊งจะมาเป็นเขาไม่ให้เศรษฐาเป็น เสร็จแล้วผิดหมดนะเศรษฐาก็เดินมาเขาก็ทำงานของเขาไปตามหน้าที่ของเขา ข่าวสดก็ลงแบบเดียวกันครับเพราะนี่เป็นข่าวใหญ่ที่เป็นผลสะเทือนจากเรื่อง การรับฟ้องของศาลรัฐธรรมนูญและทุกคนก็มองว่าเอ๊ะแล้วถ้าเศรษฐาไปใครจะมาเป็นนายกแทน อิงเขาเลยตัดบทเลยว่าเศรษฐาไม่หลุดนายก อุ๊งอิ๊งมั่นใจ ยันไร้แผนนั่งแทน ข่าวมันจะออกมาแนวนี้หมดนะฮะ แล้ว วันนี้ คุณ ทักษิณก็ไป บินไปโคราช คำว่าบินไปโคราชนี่ก็เข้าใจนะฮะ เขาไปเพิ่งไปวันนี้ วันนี้จึงไม่มีข่าวลงหนังสือพิมพ์หน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับเลยผมเลยเอาข่าว ออนไลน์มาให้ดูก่อน ปรากฏว่าคึกคักพอสมควร ไปเผาศพคนขับรถ นะครับ ลุงป๊อก ลุงป๊อกนี่ชื่อจริงชื่อวิชัยช่างเหล็กเป็นคนโคราช ผมรู้จักเหมือนกัน ผมอยู่ในพรรค ไทยรักไทยเพื่อไทยนี่10 กว่าปี เป็นคนขับรถให้ท่านทักษิณตั้งเก่าแก่ตั้งแต่ ท่าน กลับมาเมืองไทยตั้งแต่ยังไม่ได้เป็นนายกทำธุรกิจนะครับ ขับให้ ตั้งแต่ คุณโอ๊คยังตัวเล็กๆอยู่ นะครับ ตอนที่ท่านเป็นนายกคนนี้ก็ขับให้ เราก็เลยได้รู้จักได้เห็นหน้า ท่านก็แสดงความผูกพันนะครับ ก็ไปเผา ก็ ถือโอกาสไปเยี่ยมเยียนประชาชนด้วย ปรากฏว่าโอ้ คึกคักพอสมควรครับ ไอ้ที่ใครบอกว่าทักษิณอย่างนั้นทักษิณอย่างนี้ผมว่าดูดีๆนะครับ ไอ้คนเกลียดก็มีแน่นอนอันนี้เรื่องธรรมดาคนรักด้วยความจริงใจก็ไม่ใช่น้อย นี่ก็บอกชาวโคราชแห่รับทักษิณร่วมเป็นประธานพิธีฌาปนกิจลุงป๊อก อดีตโชเฟอร์คู่ใจ หนังสือพิมพ์ออนไลน์ลงหมดนะครับแต่ฉบับหน้าหนึ่งยังลงไม่ทัน ไทยรัฐ คนโคราชจองโต๊ะภัตตาคารดังเลี้ยงข้าวทักษิณ มาเมืองย่าโมในรอบ17 ปี แต่คนที่ดังอีกคนหนึ่งคือลุงโกครับลุงโกขายอยู่ในตลาด ขายอะไรเดี๋ยว ขาย ขนมเปี๊ยะ นี่มีรูป มาโชว์เลย บอกรักมากเป็นแฟนคลับ อันนี้ไม่ใช่ผมมาโปรโมทนะ แต่ว่าหนังสือพิมพ์ไทยรัฐแม้กระทั่งหนังสือพิมพ์ผู้จัดการที่ตีโจมตีทักษิณเกือบจะทุกวันเนี่ยเขายังพูดถึง แสดงว่าเขาก็ฝืนกระแสอันนี้ไม่ได้ คนที่รักเยอะ นะครับ วันนี้ผู้จัดการก็พาดหัวไม่ใช่ พูดออนไลน์นะ รอมา17ปีลุงโกแฟนคลับตัวยง แมวสุดดีใจเตรียมปิดร้านไปต้อนรับถึงสนามบินโคราช พร้อมมวลชนเสื้อแดงอื้อปิดร้านเลยไม่ขายแล้วขนมเปี๊ยะวันนี้ นะครับนายโกวิทลุงโกคือโกวิทนะนายโกวิทขอเห็นกลาง พอเห็นนามสกุลปั๊บใช่คนโคราชแน่ๆเพราะคนโคราชนี่มีอยู่ชุดหนึ่ง นามสกุลอะไรก็ลงท้ายด้วยกลาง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 หมดเลย ผมเคยถาม ผมเคยอยู่โคราชนะผมเป็นสสไม่ใช่ผมเป็นทนายความอยู่บัวใหญ่ ทำไมมันกลางหมด ไม่มีอะไรครับ ในอำเภอตั้งให้ ตั้งทั้งหมู่บ้านเลยอะไรก็ลงกลางกลางกลาง ไอ้ตัวต้นไม่เหมือนกันแต่ให้ลงท้ายกลางแสดงว่าอยู่แถวนั้นหมด ลุงโกวิทคนนี้ก็คือขอเห็นกลาง นะครับ หรือลุงโกพ่อค้าขายขนมเปี๊ยะอยู่ในตลาดแม่กิมเฮง ตรงข้ามย่าโม นะครับ เขตเทศบาลเมืองนครราชสีมาแฟนคลับตัวยง จะไปรับทักษิณเขาว่าอย่างนั้น วันนี้ก็เลยมี รัฐมนตรีหลายคนไป พอดีว่าวันนี้เป็นวันเสาร์นะ ก็ยังชั่วไม่อย่างนั้นวันถ้าเป็นวันศุกร์และสื่อเขาก็โจมตีเอา โดยเฉพาะคนนี้ต้องไปครับไม่ไปไม่ได้เลขาพรรครัฐมนตรีดีกระทรวงดีคุณประเสริฐ เป็นสสโคราชนี่ครับ ไม่ไปก็ ไม่ได้เลยล่ะนะประเสริฐ ทรัพย์รวงทอง แล้วเดี๋ยวผมจะให้ เราจะเห็นการวิเคราะห์สถานการณ์ วันนี้ท่านทักษิณก็พูดชัด สดๆเลยเนี่ยนะ ว่า สถานการณ์ที่ศาลรับเนี่ยไม่เป็นไร นักข่าวเขาก็พยายามจะจี้ว่าจะเกิดความปั่นป่วนอย่างนั้นไหมอย่างนี้ท่านบอกมันก็มีคนบางส่วนพยายามจะสร้างสถานการณ์ขึ้นมา ผมว่าเดี๋ยวจะได้ฟัง การวิเคราะห์ข่าว จากทักษิณเองเลยกันแล้วกันเรื่องของเศรษฐา ที่ไอ้40 สวมันฟ้องนี่แหละ มาดูหัวข่าวอีกอันหนึ่งไทยโพสต์ การันตีเก้าอี้เศรษฐาอิงเมินเสียบมั่นใจไม่หลุด วันนี้มีแต่ข่าวอย่างนี้ทั้งนั้นครับ แนวหน้า เศรษฐานัดถกทีมกฎหมายสู้คดีศาลรัฐธรรมนูญไม่ได้เตรียมแผนสอง อาจจะเตรียมไว้แล้วก็ได้แต่ไม่บอก นะครับ ผมเลยเอาไทยรัฐมาปิดท้ายรายการศาลปกครองปลดล็อกสมัครสวใบปลิวแนะนำตัวได้ ไอ้นี่แหละครับ มันน่าจะเราน่าจะได้ข้อคิด ไอ้องค์กรอิสระที่อายุตั้งเนี่ยมันมีความคิดเป็นเผด็จการเป็นพื้นฐานเลย มันถึงได้ออกระเบียบบ้าบอ นอกจากกฎหมายออก ไอ้มีชัยออกกฎหมายบ้าๆบอๆในการเลือกตั้งสวแล้ว ไอ้กกต.ยังใช้อำนาจที่ไม่มี ดันไปออกระเบียบ บ้าบอมาให้หาเสียงนี่ พี่พนัสน่ะเขาฟ้อง แล้วศาลก็เลยสั่งเลยบอกเฮ้ยทำอย่างนี้ไม่ได้มันเกินไป ถึงบอกว่านี่ผลสะเทือน10 ปีของรัฐประหารของอายุธละ ศาลปกครองปลดล็อกสมัครสว ใบปลิวแนะนำตัวทำได้ นะครับเศรษฐาเยือน3ประเทศ จ่อถกทีมกฎหมายสู้คดีในศาลรัฐธรรมนูญอ้าว ใน เรลินิวเหมือนกันครับ40 สวยื่นถอดเศรษฐายอมรับเป็นกังวล ผมว่าไม่ได้กังวลเท่าไหร่ เดี๋ยวดูการวิเคราะห์นะครับ ทั้งหมดนี้ วันนี้มีหลักฐานยืนยันจากสื่อด้วย พาดหัวตัวใหญ่ในประชาชาติหนังสือพิมพ์เศรษฐกิจ เป็นผลเสียต่อประเทศมากจากไอ้สว40ฟ้อง แล้ว รัฐมนตรีเขาก็ลาออกแล้วศาลยังเล่นเกมอีกนี่ไง ต่างชาติช็อกลงทุนสะดุด Wait and see ศาลรับคดีเศรษฐา Wait and see คืออย่าเพิ่งมาลงทุน รอไปก่อน บ้านเมืองมันถึงได้ชิบหายไงครับ นักข่าวที่ผมบอกว่า เขาแสดงตัวชัดนะ แต่ผมเขาอาจจะไม่ยอมรับแต่ผมคิดว่าในสายตาทั่วไปเนี่ย แสดงตัวชัดเขาสนับสนุนก้าวไกล ที่ผมต้องพูดอย่างนี้เพื่อที่จะจั่วหัวให้เห็นชัดว่า เขาไม่ได้มาโปเพื่อไทยแน่นอน แต่เขาพูดถึงจิตวิญญาณว่า ก้าวไกล ก็อย่าไปหลงละเลง ไปสมคบกับพวกอนุรักษ์นิยมมาถล่มเพื่อไทยนะเพราะว่ามันไอ้พวกอนุรักษ์นิยมมันเกลียดทั้งก้าวไกลเกลียดทั้งเพื่อไทยเข้าใจหรือยัง ดังนั้นคนที่เขียน ความเห็นเข้ามาแล้วก็โจมตี แบบเพื่อไทยด้านเดียวเนี่ยผมบอกว่าเป็นพวก IO ทหารส่วนหนึ่งหรือไม่อย่างนั้นก็เป็นแฟนคลับเรานี่แหละแต่มองปัญหาด้านเดียวได้รับวาทกรรมกรอกหูอยู่ด้านเดียว ฟังคุณอธิกิจหน่อยครับใบตองแห้ง คุณอธิกิจ นะครับแสวงสุข ท่านวิเคราะห์เรื่องนี้เข้าท่าดีครับ ท่านบอกว่า เศรษฐาคอพาดเขียง คอพาดเขียงเลยนะ ท่านพูดไว้ใน Facebook ของท่านนะ เศรษฐาคอพาดเขียงพาดหัวไทยโพสต์ ประชาธิปัตย์คปท.ไอ้คปท.นี่พวกขวาจัดกลุ่มองค์กรขวาจัดเนี่ยนะนักวิชาการแห่ฟันธงเศรษฐาส่อไม่รอด หัวข่าวแนวหน้า ท่านบอกว่าตลกนะ อำนาจอนุรักษ์นิยมจะแตกหักเลิกใช้ทักษิณเพื่อไทยได้ยังไง จะเอาใครมาเป็นรัฐบาล ขั้วอำนาจหลักเขายังวางใจใช้ทักษิณอยู่ เพียงแต่ พวกรองมือรองตีน ที่ยังเกลียดทักษิณอยู่ จึงได้จังหวะป่วน ความเห็นเขาเนี่ยคล้ายๆกับที่ทักษิณพูด ที่โคราชสดๆวันนี้ครับเดี๋ยวท่านจะได้ฟัง ดังนั้น การที่พิชิตลาออกเพราะถ้าไม่ออก ก็จะเสี่ยงมากไป ที่จะโดนแขวน แล้วจะกระเทือนเศรษฐาไม่ว่าโดนแขวนด้วยหรือไม่ก็ตาม อันนี้เขาก็วิเคราะห์ว่าที่พิชิตถ้าพิชิตอยู่นี่น็อกแน่ อันนี้ก็อาจจะมีเหตุผลเนี่ยไหม เขาลาออกแล้ว พอพิชิตออกแล้วอย่างมากก็รับคดีโดยไม่แขวนเศรษฐา เพราะไม่เช่นนั้นกระแสสาธารณะจะตีกลับใส่ศาลเอง นี่ครับเขาก็วิเคราะห์กันชัดเจนนะ แล้วมาดูใน Facebook เขาต่ออีก คุณอธิกิจหรือใบตองแห้งบอกอีกว่ามติ5-4อ่านยังไง นี่เป็นนักข่าวเลยนะ เขาก็มีข่าวผมจะบอกว่านักข่าวในประเทศไทยเนี่ย เขามีข้อมูลมากกว่าผม แต่เขาไม่มีเสรีภาพเท่าผมที่จะพูดความจริง คุณอธิกิจนี่ก็พูด ความจริงมากที่สุดอะในฐานะเป็นนักผู้สื่อข่าวในประเทศนะ ก็ถือว่าเป็นคนที่เอาจริงมีอุดมการณ์ แต่เขาใช้ภาษาที่มันเลี่ยง เพราะถ้าพูดภาษาตรงก็เจอ112ไง เขาบอกว่ามติ5-4เป็นปฏิบัติการสั่งสอน ที่สะท้อนอันตรายแม้ดีหลักยังอยู่ แต่เครือข่ายรอบข้างอำนาจอนุรักษ์นิยมเกลียดชังทักษิณ อันนี้คือข้อเท็จจริงที่น่าสนใจนะครับ พวกอนุรักษ์นิยมข้างเคียงเนี่ยรังเกียจทักษิณเนี่ยนะและไม่พอใจดินข้ามขั้ว พวกนี้ก็จะหาช่องทางเขย่าไปอีกเรื่อยๆซ้ำจะยิ่งฮึกเหิมได้ใจ ก้าวไกลก็ไม่พอใจที่ เพื่อไทยดีลข้ามขั้วไอ้พวกขวาจัด ก็ไม่พอใจที่พรรครวมไทยสร้างชาติมาจับมือกับเพื่อไทย บ้านเมืองมันแตกเละกันขนาดนี้แล้วจะตั้งรัฐบาลกันยังไงเสียงก็ไม่พอ ดังนั้นนี่คือข้อเท็จจริงที่ นักข่าวเขายืนยันเนี่ยนะฮะ ดีลนั้นเขย่าได้แม้วันนี้ขั้วอำนาจยังไม่สามารถหาใครมาแทนเพื่อไทย ก็ไอ้ยุทธไอ้ป้อมมันเละเทะหมดแล้วอ่ะ มันไม่มีศักยภาพแล้วก็มีแต่เพื่อไทยนี่แหละอ้าว ก็เลยทำให้ก้าวไกลก็เลยโกรธว่าเอาเพื่อไทยไปอยู่ฝั่งนู้นทำไมผมบอกอย่างนี้ก็แตกกันไม่รู้จักจบสิ้น มันเลยไม่รู้จะเริ่มต้นกันยังไงลองฟังกันต่อไปนะครับ ดีลนั้นเขย่าได้แม้วันนี้ขั้วอำนาจยังไม่สามารถหาใครแทนเพื่อไทยได้ ลองนึกถึงดีลไทยรักษาชาติ คิดว่าจะมาเหนือเมฆก็โดนถล่มวันเดียวจบจำได้นะครับไทยรักษาชาติ ที่ ตั้งพรรคขึ้นมาตอนที่จะถล่มประยุทธ์ครั้งแรก วันเดียวจบก็ถูก เบื้องบนอำนาจพิเศษจัดการยุบพรรคไปเลยนั่นน่ะ ก็เจอมาเยอะแล้วต้องสู้กันอย่างนี้แล้วจะยอมหัวชนกำแพงตาย หรือยอมให้ยุทธมันตั้งรัฐบาลแล้วเรายอมเป็นฝ่ายค้านอย่างนั้นเหรอ แม่มันพูดยากนะเรื่องนี้มัน ถ้าใครไม่ตามการเมืองดีๆนี่จะไม่เข้าใจเลย ฉะนั้นปฏิบัติการเขย่าจากพวกไดโนเสาร์ จะแรงขึ้น ตรงนี้สำคัญนะปร ส้มอย่าดีใจ ไอ้พวกนี้คือไอ้พวกไดโนเสาร์เนี่ย แม่งเกลียดกลัว แมว ทอนเกลียดทั้งแมวทั้งธนาธร ไปพร้อมๆกัน ยิ่งเห็นก้าวไกลดึงคนได้มันยิ่งคลั่ง นี่ครับ ดังนั้นสรุปแล้วเนี่ยก็จะออกมาแนวที่ว่า สุดท้ายศาลรัฐธรรมนูญ มันก็ทำอะไรไม่ได้ แล้วดูการวิเคราะห์ จากคำถามของนักข่าว ที่ถามทักษิณ โดยตรงเลยครับนี่สดๆจากโคราชเช้านี้ นะครับ ผมว่าทักษิณท่านพูดชัดนะ ถ้าใครจะไม่เชื่อก็อีกเรื่องหนึ่งไม่เป็นไร แต่ถ้านักวิเคราะห์ข่าวก็ต้องเก็บข่าวจากแหล่งนั้นแหล่งนี้แล้วมาประเมินว่า ผลของคำวินิจฉัยของศาลนั้นจะล้มรัฐบาล ล้มคุณเศรษฐาได้หรือเปล่าจะเอาเศรษฐาตายเลยไหม หลายฝ่ายเห็นตรงกันว่า แค่ปราม แค่ทำให้แสบๆคันๆขู่กันเท่านั้นเอง แต่แน่นอนครับ ฝ่ายกูเลอะที่อยากจะหนุนไอ้ป้อมขึ้นมาเป็นนายกนี่ มันก็ต้องวิเคราะห์กันเละเทะไปหมดละ แล้วแต่ท่านจะเชื่อใคร ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมรายการ สดวันนี้ แต่ยังไม่จบ เดี๋ยวท่าน ผมเปิดยาวให้ท่านฟังเลย ที่ทักษิณให้สัมภาษณ์สื่อสดๆที่โคราช แล้วจะเอวัง ด้วยประการราชนี้ว่าการเมืองไทย มันยังไม่มีเสถียรภาพแต่เราก็ต้องอยู่กับมัน แล้วก็ผลักดัน การบริหารกันต่อไป ขอบคุณทุกท่านนะครับ แล้วก็พบกันอีกทีหนึ่งวันจันทร์ครับสวัสดีครับ
ก็คิดว่าคง บ้านเมืองก็ น่าจะเปลี่ยนแปลง มากขึ้นเจริญขึ้นตามในเมืองใหญ่ๆจะเป็นอย่างนี้แต่ว่าชานเมืองก็ยังเหมือนเดิม นี่ก็ เห็นชาวบ้านแล้วก็ สงสารนะเพราะเศรษฐกิจตอนนี้เศรษฐกิจต่างจังหวัดยังไม่ดีเลย ยังไม่ดีเลย
ค่ะคือมันแย่แค่ไหนคะถ้าเทียบ
คือ วันนี้จากที่ GDP โต 1.5% เนี่ย นายกก็เรียกประชุมครม.เศรษฐกิจวันจันทร์เนี่ย เพราะว่าต้องรีบหาทางแก้ไข อันไหนที่ต้องโดบให้ขึ้นมาต้องโดบเพราะว่าวันนี้ กำลังซื้อของประชาชนไม่มีเลย นะครับท่านนายกก็เป็นห่วง ก็เลยคุยกันตอนอยู่ต่างประเทศก็คุยกันว่าท่านจะต้องเรียกประชุมครม.เศรษฐกิจวันจันทร์นี้ละนะ น่าจะ
ที่ผ่านมาก็เห็นท่านเดินหน้าไปเจรจากับผู้นำ
มีมาตร ครับมันมีหลายส่วนนะประเทศไทยเรื่องต่างประเทศก็ส่วนหนึ่งแต่เรื่องในประเทศก็อีกส่วนหนึ่ง คือไปต่างประเทศก็ทำด้านเหมือนการตลาดอะ แต่ว่าในประเทศเนี่ยมันต้องเป็นเรื่องการผลิตให้มีกำลังซื้อมีอะไรต่ออะไร ก็ท่านก็ต้องกลับมา ระดมสมองกันช่วยกัน
เห็นคุณทักษิณมีข่าวว่าไปพูดคุยกับทั้งทางฝั่งของมาเลเซียแล้วก็ทางเมียนมาด้วยอะค่ะ
คือก็ช่วยกันดูเรื่องความมั่นคงประเทศ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือว่า การที่มีเหตุการณ์ไม่สงบใน แถวชายแดนเนี่ยซึ่งเราติดกัน 2,000 กว่ากิโลเมตรเนี่ย มันทำให้ประชาชนลำบากคนไทยลำบาก แล้วก็เราต้องดูแล ความเดือดร้อนของประชาชนพม่าที่เข้ามาอยู่ในเมืองไทยอีก แล้วก็ที่สำคัญคือพม่าเป็นหนึ่งในสมาชิกอาเซียน ก็ทำให้อาเซียนอ่อนแอลง นะครับเราก็เลยต้องคิดว่ามีอะไร พูดคุยกันได้ช่วยเหลือกันได้ก็ปรึกษาหารือกันเป็นแบบนี้มากกว่า
ศาลรัฐธรรมนูญรับคำร้องถอดถอนคุณเศรษฐาตรงนี้นะครับ
นะฮะ
มีคนพูดบอกว่ามีการวางยาเกิดขึ้นเพื่อไทย
ก็ในเพื่อไทยไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับแต่ในภายนอกเนี่ยการเมืองมันก็ยังเป็นการเมืองที่ มีลี้ลับอยู่พอสมควรนะครับก็ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะต้องดูความเคลื่อนไหวประเทศไทยเนี่ยถ้าใครเคลื่อนไหวปั๊บเนี่ยมันก็จะรู้ว่า คนนี้คนของใคร เคลื่อนไหว มาเคลื่อนไหวด้วยเหตุอะไรนะครับแต่ว่าแน่นอนในฐานะนายกรัฐมนตรีมีหน้าที่ต้องตอบก็ต้องตอบท่านก็ต้องเตรียมตอบคำถามของท่านในเมื่อเราใครจะเคลื่อนไหวยังไงแต่ถ้าเราไม่ได้ทำอะไรผิดเนี่ยก็ชี้แจงได้
นักวิชาการออกมาบอกว่าให้จับตานายใหญ่บอกจะเช็คบิล 40 สว
โอ้ผมจะไม่มีสิทธิ์อะไร ผมเนี่ยวันนี้ก็ เป็นคนแก่คนหนึ่งก็ให้คำปรึกษารุ่นน้องๆให้ช่วยกันให้บ้านเมืองเจริญดีกว่าก็คงไม่มีน้ำยาอะไรหรอกผม แก่แล้ว
ค่ะจากประสบการณ์ของท่านนะคะกลุ่ม
ท่านมองว่าการเคลื่อนไหวตรงนี้นะครับ
40 สวที่ออกมายื่นนี่มันเป็นกระบวนการของขั้วอำนาจไหนหรือว่า
มันส่วนใหญ่ผมว่าสังคมการเมืองเขารู้ว่า ใครเป็นคนของใครยังไงเนี่ยเป็นเรื่องธรรมดา นะครับมันมีอย่างนี้มานานแล้วมีช้านานแล้ว นะ
เป้าหมายคือล้มคุณเศรษฐาป่ะคะ
ก็ มันคงไม่ถึงขนาดล้มได้หรอกครับแต่มันอาจจะเป็นการสร้างความ วุ่นวายทำให้บ้านเมือง ชะงักชะงานบ้างเป็นเรื่องธรรมดาแต่ว่า
มองว่าการที่ 40 สวแบบเข้ามายื่นชื่อถอดถอนเนี่ยอาจจะเป็นจุดหนึ่งที่อาจจะทำให้การเดินหน้าของรัฐบาลมันชะงักไหมคะ
ก็ ไม่มากหรอกครับไม่มากหรอกครับเพราะว่าชี้แจงได้ไม่เป็นไร
แบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไง
หลายคนบอกว่ากระทบมาถึงท่านเลยอะค่ะหมายถึงว่าหลายคนวิเคราะห์กันว่าการที่เดินเกมครั้งนี้น่าจะเป็นมาเป้าหมายน่าจะเป็นท่านทักษิณมากกว่าคุณเศรษฐา
อะ จะเล่นงานผมเหรอโอ้ยผมไม่มีอะไรให้เล่นแล้วแก่แล้ว นะต่างคนต่างอยู่เถอะนะ
แล้วแบบนี้พรรคเพื่อไทยต้องเตรียมการรับมือยังไงบ้างไหมครับ
ไม่มีอะไรครับก็ทำอะไรให้ถูกต้องมันไม่เป็นไร ไม่ต้องไปใส่ใจไม่ต้องไปหวั่นไหวมาก
ตำแหน่งของนายกก็มีคนบอกว่ามีคุณแพทองธารรออยู่ด้วยอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> คืออยากให้นายกนิดเนี่ยอยู่ให้นานที่สุดเพราะว่างานมันกำลังเข้าที่นะต้องใช้เวลาทุกอย่างคือรับช่วง รับช่วงรัฐบาลต่อจาก รัฐบาลที่เป็นรัฐบาลทหาร แล้วก็มีโควิด3 ปีเนี่ย เหตุการณ์บ้านเมืองหนักเพราะฉะนั้นการแก้ปัญหาก็ไม่ง่าย นะครับก็ต้องอดทน แล้วก็ให้ประชาชนต้องอดทนด้วยว่าใช้เวลาอีกหน่อยหนึ่งนะครับไม่มีใครนิ่งนอนใจ
แต่เขาไม่ได้ออกมาเพื่อปรามท่านทักษิณในการเคลื่อนไหวต่างๆใช่ไหมคะ
ไม่เกี่ยวหรอกครับผมไม่มีตำแหน่งหน้าที่อะไร นะครับผมมีหน้าที่ให้ความปรึกษาคำปรึกษาเท่านี้
ท่านทักษิณคะวันที่ 29 เนี่ยจะเป็นวันสำคัญอีกวันหนึ่ง
ครับ
ในคดีของท่านทักษิณท่านจะเดินทางไป ที่ศาลด้วยตนเอง
ก็ ยัง ตอนนี้ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง นะครับ
เดินนี่ท่านจะไปเองใช่ไหมคะท่านทักษิณ
ก็ ถ้าต้องไปก็ต้องไปเนี่ย นะครับ
มองดูว่าตัวท่านจำเป็น
กังวลไหมคะ
มันอยู่ที่ ทางอัยการบ้างยังไง
ครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวบ่ายจะไปงานศพคนสนิท ลุงป๊อกเหรอครับ ความสัมพันธ์นี่คือ เป็นคนขับรถ
วันนี้ได้
เขาก็ ตั้งแต่ผมกลับจากอเมริกาจบปริญญาเอก โอ๊กยังตัวเล็กๆอยู่เลยเขาขับรถให้ผมมาตอนนั้น แล้วก็ชีวิตเขามีแต่ครอบครัวผมนะเพราะนั้นมันก็ต้องดูแลกัน
ครอบครัวเขาก็รอให้ท่านมาเผา
ครับต้องไปฮะ
วันนี้ได้มาส่งลุงป๊อก
ครับใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับเพราะว่าเขาอยู่กับผมมา40 ปี 40 กว่าปี
ท่านขออนุญาตนิดนึงครับพอโซเชียลก็พูดถึงว่ามีการไปโยงว่าเป็นการปิดตำนานซุกหุ้นเพราะว่าลุงป๊อกก็ตอนนั้นเคยมี
ขออนุญาตนะฮะขออนุญาตครับขอบคุณมาก